นี่คือโรงแรมนิวโฮเทล ในเมืองเชียงตุง ที่คณะของเราได้มาพัก ค่ำคืนนี้ 23 กุมภาพันธ์ 2554
เหมือนนะอาจารย์นะหน้ามัน
เจ้าฟ้านี่เจ้าฟ้าไหน
นั่นฟ้าเชียงตุง
ไปอยากถ่ายรูปก็ขอถ่ายรูปก่อน
นะ
ยุคนี้อยู่ช่วงไหนกี่ปี
ยุคนี้ที่ค่ะหมดยุคเจ้าฟ้าไปเพราะว่าเมื่อคศ 1962 ก็ประมาณ 50 กว่าปีที่ผ่านมาก็ยึดอำนาจเจ้าฟ้า ค่ะสมัยค่ะนุเนวินอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นยาง
ร้อยปีแล้วผู้สูงอายุเขาบอกต่อๆกันมาก็ ค่ะ
สมัย
ไม่รู้อายุแล้วหลายร้อยปี แต่ก็รัฐบาลทหารไปติดป้ายว่าอลองพญานักรบพม่ามา
ตอนในโลกก็เป็น
ตายที่ไหน
ตอนในโลกก็คนฆ่าควาย
แล้วก็จะมัวหน่อย จะอยู่ไปฟังไฟอยู่ระหว่างเขาสองลูกนั่นนะ ค่ะ
ตั้งมาเจียวมึงมา
เส้นเขากลางให้ไปซอยจะเป็นปางควาย
โอ้ยกำลังอู้ย
ยึกยักยึกยัก
เดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาเลย
อ้าวหันหน้าหันหน้าหยุด
เดินถ่ายรีบถ่ายกดเลย
กดตรงไหน
ตอนนี้เรายังไม่เห็นหนองตุงหนองตุงอยู่ด้านซ้ายมีค่ะ
วัดจอมมน จอมมนนี่ก่อนที่ อาจารย์ รู้จักท่านแปลงที่วัด
วัดไทยจอมมนเนาะ
หลวงพ่อแปลงอาจารย์แปลง
วัดไทยใหญ่จอมมน นี่วัดไทยใหญ่จอมมน
เคยเป็นเมืองขึ้นอังกฤษค่ะ ใช่ค่ะตามนี้เลย แต่ตามค่ะปฏิทินทางศาสนาอะไรนี่ก็ยังมีพศ แต่ก็ชาวบ้านก็จะนับกันก็คือตั้งแต่เพราะว่าเคยเป็นเมืองขึ้นอังกฤษก็เลยใช้คศตามอังกฤษ
อันนี้เป็นพระอุปคุตเนาะ
ใช่ค่ะ ชาวบ้านศรัทธาปิดทองจนกลัวไม่เห็นพระพักตร์เมื่อก่อนก็มีพระพักตร์ค่ะ นี่จะเป็นองค์ที่หนึ่งพระพุทธเจ้าพระกุสันโธ พระโกนาคมพระกัสสปะพระโคดมะแล้วก็องค์ที่ห้าพระศรีอริยเมตไตรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็เลยทุกๆปีนี้ก่อนออกพรรษาก็จะอัญเชิญพระบัวเข็มทั้ง5องค์นี้แห่ไปตามหมู่บ้านในทะเลสาบ ใช่ค่ะเมื่อ40กว่าปีที่ผ่านมาเกิด เรือกระเวกนี้คว่ำ พระพุทธทั้งห้าพระพุทธรูปทั้ง5องค์จมลงไปในน้ำชาวบ้านงมหาเจอแค่4องค์ หลังจากนั้นก็ไม่อัญเชิญไปทั้ง5ค่ะ อัญเชิญแค่4องค์เพราะว่าองค์ที่5ยังไม่ประสูติเนี่ยค่ะก็เลยไม่อัญเชิญด้วยกันทุกปีนี้ถ้าเราไปทะเลสาบอินเลจะเห็นเขาอัญเชิญแค่4องค์
พระบัวเข็มหรือว่าอุปคุตเนาะ
ใช่ค่ะ
บัวคุดบ้านเฮา
อาจารย์ช่วยบันทึกด้วยหน่อยผมอยากไปเห็นบันทึก ไอ้บ่อน้ำบ่มีน้ำเก่าอ่ะ
โอ้กำลังขุดเป็นบ่อเป็นดอย
เงียบเลยมั้ย
เป็นความพยายามสูงสุดเลยนะเนี่ยหนักกว่าเรา ตั้งใจแบบคุณ ด้วยความมั่นใจว่าจะต้องมีน้ำแน่
ๆเป็นกลมนะวงกลมเลยอย่างดี
คงจะเคยมี คนมาบอก
มีศิลปะกลม เทียบ
ถังน้ำข้างบนหลังคาน้ำฝน
ใจแรงงานคนหมด
หรือไม่งั้นก็ไปหา ตาน้ำอยู่ข้างล่าง คือถ้าดินทั่วไปมันจะเป็นดิน ดินแล้วก็จะเป็นพวก
มา
กรวดทราย
เป็นชั้นๆของ
ถ้าจะหาน้ำใต้ดินนะ เดี๋ยวที่นี่
ก็หาตาม
คือถ้าดินทั่วไปมันจะเป็นดิน ดินแล้วก็จะเป็นพวก
มา
กรวดทราย
เป็นชั้นๆของ
ถ้าจะหาน้ำใต้ดินนะ เดี๋ยวที่นี่
ก็หาตาม
ก็
ฝัน
ได้เป็น
เป็นวิดีโอ
เจ็ดก่อนแหละมันเรียนเหลือสาม
ใครจ่ายค่า
ใครจะปันกาคุกเงินเขาอ่ะ
ดินนะ คนก็ดิน จะเอาคนขึ้น
ชาวบ้านก็เชื่อใจหลงนี่นะ แสดงว่า ใจหลงนี่มีอิทธิพลเหมือนกันนะสามารถ
บันทึกไว้หน่อย ฟังจำได้ว่าบันทึก ไป
แล้วก็เอาต้นนี้อันนี้จะเรียกเป็น ต้นเงินเนี้ยไปค่ะไปถวาย ไปจุดเทียนข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เงินจ้าพม่าเงินแท้ค่ะ อันนี้ต้องหามาแลกต่างหากก่อนไม่งั้นข้างนอกมีแต่แบงค์เน่าๆค่ะ
เนี่ยมั้ย
ค่ะ แล้วก็เครื่องเงินก็ทำตีตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็เครื่องเขินก็ทางเนี้ยเขาทำเป็นค่ะเอาขี้เถ้า น้ำของขี้เถ้า
ไปอยู่ใกล้นะครับเครื่องเขิน
นะคะที่เป็นรักนะคะ
มาของไทยเอา
ยางรักแล้วก็ผสมขี้เถ้าแล้วก็ปั้นเป็นเส้นๆแล้วก็มาทำลวดอะค่ะ มาลงลาย
ก่อนนะเนาะ
ใช่ ค่ะชิ้นเป็นเนี้ย
60,000 บาทเลยเหรอ
คู่ละ
คู่ละ 60,000แต่
คู่60,000
ที่เขาโชคดีคือคู่ละ 40,000 ได้ตกลงไปที่แล้วก็จะได้เนี่ย
ใส่ได้ค่ะน้ำร้อนใส่ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไปก็ห้องก็ไปวัด อาจารย์ฮะ เนี่ยตั้งเริ่มพื้นฐานค่ะ เป็นภาษาพม่าค่ะ
เรียนภาษาพม่า
ใช่ค่ะ
เคยเรียนไทยเขินไหม
วัดนี้ไม่เรียนเลย
ไม่เรียน
คนละภาษาคนละเรื่องไปเลยจะไม่
ไม่เรียนกันเลย
ไม่เรียนเลยอันนี้จะเป็นเรียนพม่าเรียนพม่าไปเลย อาจารย์ฮะ เนี่ยตั้งเริ่มพื้นฐานค่ะ เป็นภาษาพม่า
ค่ะเรียนภาษาพม่า
ใช่ค่ะ
เคยเรียนไทยเขินไหม
วัดนี้ไม่เรียนเลย
ไม่เรียน
คนละภาษาคนละเรื่องไปเลยจะไม่
ไม่เรียนกันเลย
ไม่เรียนเลยอันนี้จะเป็นเรียนพม่าเรียนพม่าไปเลยไทยเขินบางแห่งก็ยังช่วงว่างๆก็
แช่แล้วนะ คะ
ไปวิดีโอมั้งกัน
แต่ตอนนี้เราจะเห็นตรงนั้นปิดไว้อย่างนี้ค่ะหน้าฝนก็ไม่ท่วมหน้าร้อนก็ไม่แห้งอยู่อย่างนี้ตลอด ค่ะ
น้ำมันไหลออกเนาะ
ค่ะ
หน้ามันแตก
ค่ะ
ไหลออก
ค่ะนอกจากตุงคะค่ะ ตุงคะบุรี ตุงคะบุรีแล้วก็เมืองนี้นะคะมีอีกนามว่าพระสงฆ์เปลี่ยนชื่อว่าเขมรัฐก็คือเมืองนี้เขมรัฐนครเชียงตุงก็คือ เมืองที่มีแต่ความสุขสำราญอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเขมรัฐ เดี๋ยวรถเราจะจอดไว้จุดนี้ค่ะแล้วก็เราถ่ายรูป ค่ะ จะเห็นทั้งต้นยางเงาของต้นยางทอดในหนองตุง แล้วก็ วัดพระธาตุจอมคำ
นะครับจอมคำ
ค่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปข้างล่างเนี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เราไปชิมชานมข้นนะคะ
ขอที่
อันเดินทางไกลที่ว่าหอม
เจ้า
บ้านได้ไปกินข้าวแรงก่อนทางก่อน
ปกิน
กินแล้วนะ
อันนอกหันพูดผ่านพระธาตุ นี่นะ นี่มาคาเฟ่ หันหัวยาวๆอ่ะ ต้นยางก็พาจีแท้ต้องมาอยู่คาเฟ่ แล้วต้องไปกินเปิด
แปดกองเป็นสี่กอง
ได้กองได้กองนักกอง
กองไม่แค่กอง กองนี้จะอยู่ไว้ที่ตั้งอยู่ที่วัดเชียงจันทร์ ตั้งไว้ตลอดเลยช่วงสงกรานต์จะเอาออกมาที่หน้าวัดเมื่อกี้ที่ตรงสุสานเจ้าฟ้าตรงนั้นนะคะจะตีตรงนั้นค่ะ
แล้วตรงนี้จะมีกิจกรรม
แถวนี้อย่างนี้เขาแค่มาแอลเล่นเขาจะสร้างเวทีอยู่รอบๆหนองตุงเราก็จะฟ้อนรำห้องเพลงอย่างไรแถวเนี้ย แล้วก็ มีแข่งเรือ
แข่ง
ตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้า ช่วงสงกรานต์มีการแข่งเรือ
จะครบ600 ปีครับ
เนี่ย5 ปีเมษา เพราะว่าทำยาแบบที่
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้าเขาร่วม ขยับแถวอันนั้นก็จะ